หลอนทุกคืน
สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องหลอนทุกคืนในค่ำคืนนี้อีกครั้งนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะยาวนานและหนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนมุมมองของผมที่มีต่อโลกที่เรามองไม่เห็นไปตลอดกาล เรื่องทั้งหมดนี้ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน ตอนนั้นผมทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์อยู่ในกรุงเทพ ชีวิตก็เรื่อยๆครับ วุ่นวายตามประสาคนเมือง แต่ในใจลึกๆแล้วผมโหยหาความสงบมาตลอด ผมเบื่อแสงสีเสียง เบื่อรถติดเบื่อความเร่งรีบไปหมด แล้วเหมือนสวรรค์มีตา หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ไม่ทราบได้ ผมได้รับข่าวจากญาติห่างๆทางฝั่งแม่ว่า คุณยายทวดของผมที่เสียไปนานแล้ว ได้ทิ้งที่ดินพร้อมบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งไว้ให้ผมที่ต่างจังหวัด ตอนแรกผมก็งงๆนะครับ เพราะผมแทบไม่เคยเจอท่านเลยด้วยซ้ำ แต่ในพินัยกรรมระบุชื่อผมไว้ชัดเจนว่าเป็นผู้รับมรดกชิ้นนี้แต่เพียงผู้เดียว ญาติคนอื่นๆก็ไม่ได้มีใครอยากได้หรอกครับ เพราะมันเป็นบ้านสวนอยู่ลึกเข้าไปจากถนนใหญ่พอสมควร ค่อนข้างจะกันดารในสายตาของพวกเขา แต่สำหรับผม มันคือคำตอบของทุกอย่าง ผมตัดสินใจทิ้งชีวิตในเมืองกรุง เก็บข้าวของทั้งหมด มุ่งหน้าไปยังบ้านหลังนั้นทันที โดยหวังว่าจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เรียบง่ายและสงบสุข ภาพแรกที่ผมเห็นบ้านหลังนั้น มันเป็นบ้านไม้สักทรงไทยโบราณยกพื้นสูง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางทุ่งนาที่กว้างไกลสุดลูกหลูกตา มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาอยู่รอบๆ ตัวบ้านดูเก่าและทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่โครงสร้างยังคงแข็งแรงอย่างน่าทึ่ง ผมรู้สึกถูกชะตากับมันอย่างบอกไม่ถูก มันเหมือนมีมนต์สะกดบางอย่าง แม้ว่าบรรยากาศรอบๆ จะดูวังเวงไปสักหน่อยก็ตาม ชาวบ้านแถวนั้นพอรู้ว่าผมเป็นเหลนของยายทวดที่ย้ายเข้ามาอยู่ ก็ดูจะมีปฏิกิริยาแปลกๆ บางคนก็มองผมด้วยสายตาที่เหมือนจะสงสาร บางคนก็แค่พยักหน้าให้แล้วรีบเดินจากไป มีลุงชมคนเดียวที่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุด แกเป็นคนเก่าแก่ของที่นี่ แกเดินเข้ามาทักทายผมพร้อมกับบอกว่า มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยนะพ่อหนุ่ม อยู่คนเดียวที่นี่มันเหงา ตอนนั้นผมก็คิดว่าแกคงหมายถึงความเหงาธรรมดาทั่วไป สัปดาห์แรกผ่านไปอย่างราบรื่น ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำความสะอาดและจัดข้าวของ ผมมีความสุขมากกับการได้อยู่กับธรรมชาติ เสียงกบเสียงเขียดตอนกลางคืน มันเหมือนเพลงกล่อมชั้นดีสำหรับผม แต่แล้ว เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ผมกำลังนั่งทำงานออกแบบอยู่ชั้นบนของบ้าน จู่ๆก็ได้กลิ่นหอมประหลาดลอยเข้ามา กลิ่นมันเหมือนดอกไม้ไทยโบราณ หอมเย็นๆ ชื่นใจ แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกเศร้าๆ ยังบอกไม่ถูก ผมพยายามมองหาที่มาของกลิ่น แต่รอบบ้านผมก็ไม่มีต้นไม้ดอกอะไรแบบนั้นเลย กลิ่นนั้นลอยวงเวียนอยู่สักพักใหญ่ๆ แล้วก็จางหายไปเอง ผมก็เลยคิดว่าคงเป็นกลิ่นที่ลอยตามลมมา พยายามไม่คิดอะไรมาก แต่คืนต่อมา ผมก็ได้กลิ่นนั้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม และมันมาพร้อมกับเสียง เป็นเสียงผู้หญิงสะอื้นให้เบาๆ ดังมาจากใต้ถุนบ้าน ผมใจหายวาบ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว
ความคิดแรกคือมีคนแอบเข้ามาในบ้านหรือเปล่า ผมรวบรวมความกล้า ค่อยๆคว้าไฟฉายแล้วย่องลงไปดูข้างล่าง แต่เมื่อสาดไฟฉายไปจนทั่วบริเวณใต้ถุนบ้าน ก็ไม่พบใครเลย มีเพียงความว่างเปล่าและความเงียบสงัด เสียงร้องไห้นั้นก็ได้หายไปแล้ว ผมกลับขึ้นมาบนบ้าน ล็อกประตูหน้าต่างทุกบานอย่างแน่นหนา คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลยครับ ในหัวมันมีแต่คำถามและความกลัวปะปนกันไปหมด เสียงนั่นมันคืออะไรกันแน่ หรือว่าผมจะหูแว่วไปเองเพราะความเหนื่อยล้า เหตุการณ์เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับ จากแค่เสียงร้องไห้ ก็เริ่มมีเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าช้าๆอยู่บนบ้านในตอนที่ผมอยู่ข้างล่าง พอผมรีบวิ่งขึ้นไปดูก็ไม่มีอะไร
ของบางอย่างที่ผมวางไว้ถูกที่ถูกทาง พอเผลอแป๊บเดียวมันก็ย้ายที่เองได้ เช่นพวงกุญแจที่ผมวางไว้บนโต๊ะ ก็ไปอยู่บนหลังตู้ หรือหนังสือที่ปิดอยู่ดีๆ ก็เปิดกางออกเองในหน้าที่ผมไม่เคยอ่าน ผมเริ่มรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ มันมีความรู้สึกเหมือนมีคนคอยจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะรู้สึกเหมือนมีเงาตะคุ่มตุ่มอยู่ที่ห่างตา แต่พอหันไปมองตรงๆ ก็จะหายไป ผมเริ่มนอนไม่หลับอย่างจริงจัง ร่างกายผายผอมลงเพราะความเครียดและความหวาดระแวง จนวันหนึ่ง ผมทนไม่ไหวจริงๆ เลยตัดสินใจไปคุยกับลุงชม ผมเล่าเรื่องทั้งหมดที่ผมเจอให้แกฟัง ลุงชมถอนหายใจยาว สีหน้าแกดูเศร้าสลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วแกก็เริ่มเล่าเรื่องราวของบ้านหลังนี้ให้ผมฟัง ลุงชมบอกว่า เมื่อนานมาแล้ว บ้านหลังนี้เคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อพี่กุล เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าของที่ดินแถบนี้ทั้งหมดในสมัยนั้น พี่กุลเป็นผู้หญิงที่สวยมาก งามทั้งหน้าตากิริยามารทยาทยาทและมีกลิ่นกายหอมอ่อนๆ เหมือนดอกพิกุลอยู่เสมอ จนเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมากมาย แต่เธอกลับไปมีใจให้กับลูกชายกำนันจากต่างถิ่น ทั้งสองรักกันมากและได้แอบลักลอบได้เสียกัน โดยที่ฝ่ายชายให้สัญญาว่าจะกลับไปบอกพ่อแม่และยกขันหมากมาสู่ขออย่างเป็นทางการ พิกุลรอแล้วรอเล่า แต่ชายคนนั้นก็ไม่เคยกลับมา จนกระทั่งเธอรู้ตัวว่ากำลังตั้งท้อง ในสมัยนั้นเรื่องแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าอับอายและเสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูลอย่างร้ายแรง พ่อแม่ของเธอผิดหวังและโกรธมาก ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน จากหญิงสาวที่เคยเป็นที่รักและชื่นชม กลายเป็นคนที่ถูกชาวบ้านนินทาและมองด้วยสายตาเหยียดหยาม ความเสียใจ ความอับอาย และความสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่พิกุลอย่างหนัก ในคืนวันเพ็ญคืนหนึ่ง เธอก็ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองพร้อมกับลูกในท้อง ด้วยการผูกคอตายกับขื่อบ้านหลังนี้ เรือนที่เคยเป็นเรือนหอในฝันของเธอนั่นเอง หลังจากพิกุลตายไป ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้อีกเลย ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญในคืนเดือนมืด ได้กลิ่นดอกพิกุลหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ และบางคนก็เคยเห็นร่างของหญิงสาวผมยาวในชุดไทยโบราณ ยืนอุ้มทารกอยู่ที่ระเบียงบ้าน วิญญาณของเธอผูกพันอยู่กับที่นี่ด้วยความรักและความแค้น ไม่ได้ไปผุดไปเกิด ผมฟังเรื่องที่ลุงชมเล่าจบด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งกลัว ทั้งสงสาร และที่สำคัญคือ ผมเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ผมเจอมาตลอดมันคืออะไร เสียงร้องไห้ กลิ่นดอกไม้ ความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง ทั้งหมดคือเธอ คือคุณพิกุล ลุงชมแนะนำให้ผมทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เธอและลูก บางทีอาจจะช่วยให้เธอปล่อยวางได้ ผมทำตามทุกอย่างที่แกบอก นิมนต์พระมาทำบุญบ้านครั้งใหญ่ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณของทั้งสองแม่ลูกโดยเฉพาะ ผมหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่มันกลับเลวร้ายลงกว่าเดิม หลังจากวันทำบุญ คืนนั้นผมเจอหนักที่สุดในชีวิต ราวกับว่าการทำบุญของผมไปรบกวนเธอ หรืออาจจะไปย้ำเตือนความทุกข์ของเธอให้มากขึ้นไปอีก กลางดึกคืนนั้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงสะอื้นไห้ที่ดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันไม่ได้ดังมาจากใต้ถุนบ้านอีกแล้ว แต่มันดังอยู่ข้างๆหูของผมนี่เอง ผมแข็งทื่อไปทั้งตัว ไม่กล้าแม้แต่จะลืมตา กลิ่นดอกพิกุลคละคลุ้งไปทั่วห้องจนผมแทบจะสำลัก แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบ บางทีอาจจะช่วยให้เธอปล่อยวางได้ ผมทำตามทุกอย่างที่แกบอก นิมนต์พระมาทำบุญบ้านครั้งใหญ่ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณของทั้งสองแม่ลูกโดยเฉพาะ ผมหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่มันกลับเลวร้ายลงกว่าเดิม หลังจากวันทำบุญ คืนนั้นผมเจอหนักที่สุดในชีวิต ราวกับว่าการทำบุญของผมไปรบกวนเธอ หรืออาจจะไปย้ำเตือนความทุกข์ของเธอให้มากขึ้นไปอีก กลางดึกคืนนั้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงสะอื้นไห้ที่ดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันไม่ได้ดังมาจากใต้ถุนบ้านอีกแล้ว แต่มันดังอยู่ข้างๆหูของผมนี่เอง ผมแข็งทื่อไปทั้งตัว ไม่กล้าแม้แต่จะลืมตา กลิ่นดอกพิกุลคละคลุ้งไปทั่วห้องจนผมแทบจะสำลัก แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงแหบโหยและเย็นเยียบจับใจ มันกระซิบซ้ำๆว่า เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่ไหน ผมรู้ได้ในทันทีว่าเธอไม่ได้ต้องการส่วนบุญ แต่เธอกำลังตามหาชายคนรักที่ทอดทิ้งเธอไป และบางที เธออาจจะคิดว่าผมคือเขาก็ได้ ความกลัวเอาชนะทุกสิ่ง ผมสวดมนต์ทุกบทที่นึกออก แต่เสียงนั้นก็ยังคงวงเวียนอยู่รอบตัวผม ผมรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่ปลายเตียง ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพที่ผมเห็นตรงหน้าทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้น ร่างของผู้หญิงในชุดไทยสีมอซอ ผมยาวสยายปิดหน้า ยืนก้มหน้ามองผมอยู่ที่ปลายเตียง ในอ้อมแขนของเธอ เสียงแหบโหยและเย็นเยียบจับใจ มันกระซิบซ้ำๆว่า เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่ไหน ผมรู้ได้ในทันทีว่าเธอไม่ได้ต้องการส่วนบุญ แต่เธอกำลังตามหาชายคนรักที่ทอดทิ้งเธอไป และบางที เธออาจจะคิดว่าผมคือเขาก็ได้ ความกลัวเอาชนะทุกสิ่ง ผมสวดมนต์ทุกบทที่นึกออก แต่เสียงนั้นก็ยังคงวงเวียนอยู่รอบตัวผม ผมรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่ปลายเตียง ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพที่ผมเห็นตรงหน้าทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้น ร่างของผู้หญิงในชุดไทยสีมอซอ ผมยาวสยายปิดหน้า ยืนก้มหน้ามองผมอยู่ที่ปลายเตียง ในอ้อมแขนของเธอ มีร่างของทารกน้อยที่ซีดขาวราวกับกระดาษ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าของเธอขาวซีด ดวงตากลวงโบไร้แวว มีเพียงน้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสายเลือด เธออ้าปาก แต่ไม่มีเสียงพูดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ดังขึ้นในหัวของผม มันเป็นเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน อย่างแสนสาหัส ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว สติของผมแทบจะหลุดลอยไปในวินาทีนั้น ผมดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง ตัวสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ผมได้แต่สวดมนต์อยู่ในผ้าห่ม จนกระทั่งเสียงกรีดร้องในหัวและกลิ่นดอกพิกุลค่อยๆ จางหายไปพร้อมกับแสงแรกของวันใหม่ที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เช้าวันนั้น ผมเก็บข้าวของที่จำเป็นที่สุด ยัดใส่กระเป๋าโดยไม่คิดชีวิต ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแม้แต่วินาทีเดียว ผมวิ่งออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมอง ตรงไปที่บ้านของลุงชมในสภาพที่ย่ำแย่สุดขีด ลุงชมเห็นสภาพผมก็ตกใจมาก ผมเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้แกฟังทั้งน้ำตา ลุงชมพยักหน้าช้าๆ แล้วบอกว่า เขาคงยังไม่ยอมไปง่ายๆ ความแค้นมันฝังรากลึกเกินไป ผมนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ที่บ้านลุงชมทั้งวัน ในใจก็คิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะขายบ้านกับที่ดินนี้ทิ้งแล้วกลับกรุงเทพ ไปเหมือนเดิมดีไหม แต่ลึกๆแล้วผมกลับรู้สึกสงสารและเห็นใจในชะตากรรมของคุณพิกุลอย่างจับใจ เธอไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เธอแค่ต้องการคำตอบ ต้องการความยุติธรรม ต้องการให้คนรักของเธอกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป ตกเย็นวันนั้น ขณะที่ผมกำลังสับสนอยู่ในความคิดของตัวเอง ลุงชมก็เดินเข้ามาพร้อมกับพระเครื่องเก่าๆองค์หนึ่งในมือ แกบอกว่ามันเป็นพระที่ตกทอดกันมาในตระกูลของแก เชื่อกันว่ามีพุทธคุณสูง สามารถคุ้มครองป้องกันภัยจากสิ่งลี้ลับได้ แกมอบมันให้กับผมแล้วบอกว่า คืนนี้ลองกลับไปที่บ้านอีกครั้ง พ่อหนุ่มไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ต้องกลัวเขา คืนนี้ลองไปคุยกับเขาดีๆ บอกเขาไปว่าพ่อหนุ่มไม่ใช่คนที่เขารอคอย บอกเขาไปว่าการจองเวรมันมีแต่จะสร้างทุกข์ไม่สิ้นสุดเผื่อเขาจะยอมรับฟัง ตอนแรกผมปฏิเสธหัวชนฝา ผมไม่กล้ากลับไปที่นั่นอีกแล้ว แต่เมื่อมองไปที่บ้านหลังนั้นที่ตั้งอยู่อย่างเดียวดายปลายทุ่งนา ความรู้สึกบางอย่างก็บอกให้ผมสู้ดูอีกสักตั้ง ผมกำพระในมือแน่น ความอบอุ่นจากองค์พระค่อยๆไหลผ่านเข้ามาในร่างกาย สร้างความกล้าให้ผมขึ้นมาอย่างน่าประหลาด คืนนั้น ผมกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งคนเดียว บรรยากาศในบ้านยังคงเย็นเยือกและน่าขนลุกเหมือนเดิม ผมเดินขึ้นไปบนเรือน จุดธูปหนึ่งดอก แล้วนั่งลงกลางห้องโถง ผมวางพระเครื่องไว้ข้างหน้า แล้วเริ่มพูดออกไปในความมืด คุณพิกุลครับ ผมรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ผมไม่ได้มีเจตนาจะมารบกวนหรือลบหลู่คุณ ผมมาที่นี่ในฐานะเจ้าของบ้านคนใหม่ และผมอยากจะบอกคุณว่า ผมเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณจริงๆครับ ผมเล่าความรู้สึกของผมออกไปทั้งหมด ผมบอกเธอว่าผมสงสารและเห็นใจเธอมากแค่ไหน ผมบอกเธอว่าผู้ชายคนนั้นมันเลวแค่ไหนที่ไม่รักษาสัญญา และการกระทำของเขามันไม่ควรได้รับการให้อภัย แต่คุณพิกุลครับ ผมไม่ใช่เขา ผมคือคนอื่นที่บังเอิญมารับรู้เรื่องราวของคุณ การที่คุณยังอยู่ที่นี่ด้วยความแค้น มันมีแต่จะทำให้คุณต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ไม่สิ้นสุด ลูกของคุณ เขาก็ต้องทนทุกข์ไปกับคุณด้วย ปล่อยวางเถอะครับ อโหสิกรรมให้กับคนที่ทำร้ายคุณ แล้วเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะครับ ผมพูดไปเรื่อยๆ เหมือนคนบ้า พูดกับความว่างเปล่าอยู่เกือบชั่วโมง ทันใดนั้นเอง กลิ่นดอกพิกุลก็เริ่มหอมฟุ้งขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นกลิ่นหอมที่นุ่มนวลและไม่เศร้าเหมือนที่ผ่านมา ลมเย็นๆพัดเข้ามาในบ้าน ทำให้หน้าต่างที่ปิดอยู่ค่อยๆ เปิดออกเองช้าๆ เผยให้เห็นแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากลางห้อง และตรงลำแสงจันทร์นั้น ผมเห็นเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนคืนก่อน ร่างของเธอดูโปร่งแสงขึ้นเล็กน้อย ใบหน้าที่เคยขาวซีดกลับดูนวลผ่องขึ้น ดวงตาที่เคยกลวงโบ ตอนนี้กลับมีประกายของความเข้าใจ และความเศร้าสร้อย น้ำตาของเธอยังคงไหล แต่ไม่ได้เป็นสายเลือดอีกต่อไปแล้ว เธอก้มลงมองทารกในอ้อมแขน แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองผมอีกครั้ง เธอยิ้มให้ผม เป็นรอยยิ้มที่เศร้าที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต ก่อนที่ร่างของเธอและลูกจะค่อยๆ จางหายไปกับแสงจันทร์ พร้อมกันนั้น กลิ่นดอกพิกุลและไอเย็นที่เคยปกคลุมบ้านหลังนี้มาตลอด ก็ได้จางหายไปด้วยเช่นกัน บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งและน่าขนลุก กลับกลายเป็นความสงบอย่างที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมรู้ได้ในทันที ว่าเธอไปแล้ว เธอปล่อยวางแล้วจริงๆ หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดใดๆ เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นอีกเลย ผมอาศัยอยู่ที่นั่นต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ใช้ชีวิตฟรีแลนซ์ที่เรียบง่ายและสงบท่ามกลางธรรมชาติอย่างที่เคยฝันไว้ ทุกวันนี้ ในวันพระ ผมก็จะยังคงทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณพิกุล และลูกของเธอเสมอ บางครั้งในคืนวันเพ็ญ ผมก็มักจะได้กลิ่นดอกพิกุลหอมอ่อนๆ ลอยตามลมมา แต่ผมไม่เคยรู้สึกกลัวอีกเลย มันเป็นเหมือนกลิ่นหอมที่คอยย้ำเตือนผมถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกความรักทำร้าย และเป็นเหมือนคำขอบคุณ ที่ผมได้ช่วยปลดปล่อยเธอออกจากความทุกข์ทรมานนั้น บ้านเรือนปลายนาหลังนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านสำหรับผมอีกต่อไป แต่มันคือสถานที่ที่สอนให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรัก ความแค้น การให้อภัย และโลกอีกมิติหนึ่งที่เรามองไม่เห็น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้ประสบมากับตัวเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งต่อไป สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ